บ่ได้พ่อสิเอาไผเป็นนางเอกพ่อมีลูกสาวผู้เดียว น้องลำเพลินกับบ่ทันโต ลำแพนกับบ่ทันโตพ่อก็ต้องเอาหนูไปเป็นแม่
หน้าจังแบ้นี่พ่อเนี่ยสิเป็นนางเอกหน้าจังแบ้เนี่ย
เอา หน้านางแบ้นี่บ่
หน้าจังแบ้เนี่ยสิเป็นนางเอกนะ
ก็ยังแบ้นี่แหละมันพาพ่อดังได้เด้นี่ <laughs> เนาะพี่น้อง
บ่เสียดอกบ่เสียดอกบ่ ตอนนี้ไง
พ่อโจอย่าน้อยใจ
อ่า
วาสนาเฮาถึงเฮาสิบ่ลงบ่รักแต่หนูก็อยู่เคียงข้างพ่อคือเก่า เดี๋ยวพาหนูสิพาพ่อรวยดอก
เดี๋ยวนะพูดใหม่ดิ
จ๋า
พูดใหม่ดิหนูอะไรนะ
หนูสิพาพ่อรวยดอกจ้า
อีหลาคอยมาสิพาพอด้วยมานะ
10 นิ้วก้มกราบเป็นแฟนทุกคนจากใจหมอลำคนจรถิ่นบางสีชื่อรัตนาพรกลับมารับใช้แฟนจ้าอย่าได้ตัดรอนฝากเสียงเพลงลำมาอ้อนวอนแฟนให้ความเมตตา แฟนแฟนหัวลาช่วยเชียร์ให้ดัง ให้สมดังใจมุ่งหวังอยู่บนเส้นทางให้เสียงเลี้ยงกาย ด้วยใจใฝ่ฝันอยากเป็นหมอลำสมความตั้งใจครูตามนครินทร์ผู้เขียนกลอนให้สิจำหืนใจยังไว้ บูชารัตนาพร วอนแฟนช่วยเชียร์เหมือนเดิมช่วยส่งช่วยเสริมเติมแรงใจมาไล่ไออุ่น จากบ้านหนองคูด้วยใจทนสู้มีเสียงเป็นทุนหนูเสียบ่ลืมผู้มีพระคุณผู้คอยค้ำจุนให้ไปถึงฝัน เด็กตาดำดำก็วุฒิม.3จบกศน ภาพจำคือหน้าแม่พ่อกับน้องที่ยังลำบากออกเดินตามฝันเพื่อหวังสักวันให้คนที่ฮัก ได้มีที่พึ่งที่พา